ขโมย
แบบเนี้ย ก็ไม่มีใครจับได้ละ
อย่างนี้ต้องรีบไปบอกแม่
งั้นเราไปช่วงเช้ากันไหม
แม่คะแม่แม่
แกงั้นแค่นี้ก่อนนะว่าไงไอมีอะไร
ก็หนูเห็นพี่พลอยเขาขโมยสร้อยทองของแม่แล้วก็เพชรพลอยเครื่องประดับแหวนของแม่ค่ะ
อะไรนะ
จริงๆค่ะแม่หนูเห็นมากับตาเลย
คุณเอมี่คะ ฉันทำความสะอาดเสร็จแล้วฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยว ไอบอกฉันหมดแล้วนะว่าเธอทำอะไรไปบ้างอะ
ฉันว่าคุณหนูไอคงเข้าใจผิดไปแล้วค่ะ
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำส่งกระเป๋ามา ทำไมไม่มีอะไรเลย
เด็กๆก็เป็นแบบนี้แหละค่ะขี้โกหก
หนูไม่ได้โกหกค่ะแม่
คุณหนูไออะถ้าไม่ค่อยชอบฉันเนี่ยคุณหนูไอก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นี่คะ
อยู่ในรองเท้าค่ะแม่ พี่พลอยเขาซ่อนของทั้งหมดไว้ในรองเท้าค่ะ
คุณเอมี่คะฉันทำงานที่นี่มาตั้งหลายปีอะคุณเอมี่ก็รู้ว่าฉันไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน
หนูว่าเราเรียกตำรวจมาเลยดีกว่าค่ะ
ฉันยอมแล้วก็ได้ แต่ว่าที่ฉันทำไปอะ ฉันมีเหตุผลนะคะ สามีของคุณเขาบีบบังคับฉันจนฉันไม่มีทางเลือกฉันก็เลยต้องทำเรื่องแบบนี้
พลอย ที่จริงแล้วเธอเนี่ยก็หุ่นดีนะเนี่ย
คุณคิดจะทำอะไร
เห็นว่า แม่เธอป่วยไม่ใช่เหรอ ได้ข่าวว่ายังไม่มีเงินค่ารักษาเลยนี่ ฉันช่วยได้นะ
ไปนะคะ ฉันไม่ยอมรับข้อเสนออะไรทั้งนั้น ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณเอมี่ คุณเอมี่จะได้รู้ท่าแท้ของคุณ
ฉันจะคอยดู ว่าเธอจะทนได้สักกี่น้ำ เดี๋ยวเธอก็สมสารคลานกลับมาหาฉันเองนั่นแหละ
คุณเอมี่คะ คุณหนูไอคะ ที่ฉันพูดเนี่ยเป็นความจริงนะคะ
เธอกำลังจะบอกฉันว่าที่เธอขโมยสร้อยกับแหวนของฉัน เป็นเพราะว่าพี่มานะเหรอ เธอรีบคืนของฉันมาได้ละ แล้วจะไปไหนก็ไป ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเธอ
ฉันลาค่ะ
โปรเจกต์ที่คุณเสนอมาเนี่ย ยังไม่ผ่านนะครับ
ไอ้แก่ตัณหา
ใช่ใช่
โอ๊ย
แค่นี้ก่อนนะครับ
ฉันได้มาลองคิดดูแล้วอะค่ะการที่มีคนมาอุปถัมภ์เนี่ย ฉันก็จะได้ไม่ต้องลำบาก แล้วถ้าคุณหนูไอรู้ล่ะคะเขาจะไม่เสียใจหรอ
ก็แค่เด็กแก่แดดคนหนึ่ง จริงๆแล้วฉันอยากได้ลูกผู้ชายต่างหาก มาทำลูกผู้ชายกับพี่ไหมล่ะจ๊ะ
พี่มานะ
เอมี่ ไอ
พ่อไม่รักหนูแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ
อย่ามายุ่งกับลูกนะ แกไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องลูกฉัน ฉันได้ยินหมดแล้วนะคำพูดทุเรศทุเรศที่พ่นมาจากปากของพี่อ่ะขอบใจเธอมากนะ ถ้าไม่มีเธอเนี่ย ฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าอดีตสามีของฉันเนี่ยทำเร็วๆกับใครไว้บ้าง
นางพลอย นางพลอยมันมายั่วพี่
ถึงฉันจะเป็นแค่แม่บ้านเนี่ย แต่ฉันก็เลือกนะคะ แก่ๆหนังเหี่ยวเท่าหัวงูแบบคุณเนี่ย ฉันไม่เอาหรอก
เอมี่ โอ้ย
ไอ้ลูก
แม่คะ พ่อเขาไม่รักหนูแล้วใช่ไหมคะ
ไอ ถึงแม้ว่า ครอบครัวเราจะไม่สมบูรณ์อีกแล้ว แต่แม่สัญญานะ ว่าแม่จะเลี้ยงดู แล้วก็ดูแลไอให้ดีที่สุดนะ แม่รักไอนะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
พี่พลอยก็รักคุณหนูนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะคุณเอมี่ คุณมานะเขาจับจุดอ่อนฉัน เรื่องที่แม่ฉันป่วยหนัก แล้วพอฉันไม่ยอม คุณมานะก็ขู่จะไล่ฉันออก ฉันจนตอก ฉันก็เลยต้องทำเรื่องแบบนี้ค่ะ
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยผ่านแล้วกัน แลกกับการที่เธอเนี่ยทำให้ฉันตาสว่างขึ้น